สุนอย่าเพิ่งรีบกลับนะ พี่ชอบสุนแต่ไม่เคยเจอแบบสุนมาก่อนเลย ไม่รู้จะทำยังไง
เออคือ อีกทีได้ไหมคือ มันยาวไปคือสุนประกอบประโยคไม่ทัน
อย่าเพิ่งกลับเลยไปต่อกันเถอะ
เออ พี่ส้มพูดไม่เหมือนเดิมอ่ะคือ คือสุนไม่ชัวร์แล้ว ตอนนี้สุนหายใจไม่ทั่วท้องแล้วสุนกลัวจะฟังผิดอีกคือพี่ส้มพูดเหมือนเดิมอีกทีได้ไหมอ่ะ
พี่ชอบสุนนะ สุนเป็นคนพิเศษ พิเศษกว่าคนปกติอย่างพี่เนี่ยจะรู้ว่าจะทำยังไง
สุนไม่ค่อยชัวร์ ทีได้ปะ
พี่ชอบสุนจริงๆ แต่แต่พี่ไม่รู้จะจีบสุนยังไงเข้าใจใช่ไหม
คือหายใจไม่ทั่วท้องแล้วคือ คือยังไงอีกยังไงอีก
ก็อย่าเพิ่งกลับสิ เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันต่อ นะ
แป๊บนึงนะ